สวัสดีครับพี่ๆ น้องๆ ชาว Siang SathornNam ทุกท่าน วันนี้ลุงมีเรื่องราวจะมาเล่าให้ฟังครับ เสียงถอนหายใจยาว เรื่องมันเริ่มจากไอ้เจ้าสิ่งนี้ครับ หยิบสาย USB-C ที่พันกันยุ่งเหยิงขึ้นมา โถเอ้ย เห็นแล้วปวดหัวเลย สมัยลุงเนี่ยนะ สาย USB มีแค่แบบเดียวครับ แบบที่เสียบยังไงก็ไม่เข้า ต้องกลับด้านถึงจะเข้า เออ นั่นแหละครับ หัวละแหงครับ แต่มันก็ง่ายกว่านี้เยอะ นี่อะไร Type C Lightning Micro USB อะไรกันนักกันหนาเนี่ย เห็นสายพวกนี้แล้วเนี่ย ลุงอยากจะย้อนกลับไปยุค 90 ยุคที่ทุกอย่างมันง่ายๆ สบายๆ ยุคที่แค่มีสาย USB A เส้นเดียวก็จบ วันนี้ลุงจะพาทุกท่านย้อนไปดูเรื่องราวของลุงกับเจ้าสาย USB ในตำนานกันครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะ ลุย ย้อนกลับไปยุคนั้น ยุค 90 ยุคที่ทุกคนยังใช้ floppy disk และอินเทอร์เน็ตยังเป็นเสียงโมเด็มที่ดังปลั่น วันนั้นลุงได้เจ้าสาย USB-A มาเป็นครั้งแรกครับ โอ้โห มันเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมาก จากที่ต้องใช้สาย parallel port เส้นหนาๆ ใหญ่ๆ ตอนนี้เหลือแค่สายเล็กๆ เส้นเดียว ลุงจำได้ว่าวันนั้นลุงไปทำงานที่ออฟฟิศด้วยความภาคภูมิใจ ใครๆ ก็ต้องหันมามองลุงเป็นตาเดียว เพราะลุงมีเทคโนโลยีแห่งอนาคตอยู่ในมือ แค่เสียบก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องลงไดรเวอร์ให้วุ่นวาย อ้อ ต้องลงสิ ลืมไป แต่มันก็ง่ายกว่าเยอะเลยครับ มันคือความภาคภูมิใจในยุคนั้นจริงๆ และแล้วความจริงก็ปรากฏ ลุงจำได้ว่าวันนั้น ลุงกำลังจะย้ายไฟล์จากแฟลชไดรฟ์ไปยังคอมพิวเตอร์ ลุงก็เสียบสาย USB เข้าไป เสียบไปเสียบมา เสียบยังไงก็ไม่เข้า มันเป็นอะไรวะเนี่ย ลุงพลิกสายไปมา พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกบนพลิกล่าง มันก็ยังไม่เข้า เพื่อนร่วมงานก็หัวเราะกันคิกคัก ลุงก็เหงื่อตกเลยครับ พยายามอยู่เป็น 10 นาที จนเพื่อนเดินมาบอกว่า เฮ้ยพี่ พี่ต้องกลับด้านมันสิ เสียงหัวเราะดังลั่น เอ้า ต้องกลับด้านเหรอวะ ทำหน้าตกใจ พอลองกลับด้านปุ๊บเข้าเลยครับ โอ้โห โง่อังนาน นี่แหละครับ ความท้าทายแรกของลุงกับเจ้าสาย USB ในตำนาน หลังจากนั้นลุงก็เริ่มคุ้นเคยกับมันครับ เริ่มใช้คล่องขึ้น ลุงเริ่มใช้มันกับกล้องดิจิทัลตัวใหม่ล่าสุด โอ้โห ภาพถ่ายจากกล้องสามารถโอนเข้าคอมได้เลย ไม่ต้องรออัดรูป ลุงภูมิใจมากครับ ไปคาเฟ่ก็เอาโน้ตบุ๊กไปนั่งทำงาน โชว์ให้เพื่อนๆ ดู บอกว่า นี่ไงโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่ต้องพึ่งพาฟิล์มอีกต่อไป แล้วลุงก็พยายามจะเสียบสายจากกล้องเข้าโน้ตบุ๊กครับ หัวเราะ เสียบไปเสียบมา มันก็เข้าได้บ้างไม่ได้บ้าง บางทีก็เด้งออกมา ลุงก็ทำหน้ายิ้มแห้งๆ แล้วบอกเพื่อนว่า เออ สงสัยพอร์ตมันหลวมนะ หัวเราะแห้งๆ ความจริงก็คือลุงเสียบไม่แน่นครับ มันต้องเสียบให้มีเสียงคลิกถึงจะใช้ได้ วันเวลาผ่านไป โลกก็พัฒนาขึ้น เจ้าสาย USB ก็เริ่มมีหลายแบบมากขึ้น จาก USB-A ก็มี Mini USB Micro USB และตอนนี้ก็เป็น Type C ลุงรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหลงทางอยู่ในเขาวงกตของสายไฟเลยครับ สมัยนี้จะชาร์จอะไรทีต้องมานั่งดูว่าสายไหนใช้กับอะไร โทรศัพท์ power bank หูฟัง โน้ตบุ๊ก แต่ละอันก็ใช้สายไม่เหมือนกัน ไหนจะสายที่พังง่ายอีก แค่พับงอหน่อย ก็ใช้ไม่ได้แล้ว ลุงมองดูสาย USB-A เก่าๆของลุง มันทนทานกว่าเยอะเลยครับ ขนาดเอาไปมัดรวมกับสายอื่นๆ ยังไม่เป็นไรเลย เช้าวันนี้แหละครับ ลุงกำลังจะไปทำงาน แต่ลืมเอาสายชาร์จแบตสำรองมา ลุงก็ไปหยิบสายชาร์จจากลิ้นชักที่บ้าน โอ้โห มันพันกันยุ่งเหยิงเหมือนรังงู ลุงต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในการแกะมันออกมา กว่าจะหาเจอว่าสายไหนใช้กับอะไร ไหนจะสายที่ขาดบ้าง สายที่ชาร์จไม่เข้าบ้าง ลุงเห็นสาย USB A เก่าๆของลุงแล้ว น้ำตาจะไหล มันไม่มีปัญหาแบบนี้เลย แค่เสียบก็ใช้ได้ จะเอาไปมัดกับอะไรก็ไม่เป็นไร มันคือความเรียบง่ายที่หายไปจากโลกใบนี้แล้วจริงๆ ด้วยความโมโห ลุงก็ตัดสินใจไปร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครับ ลุงตั้งใจจะไปซื้อสาย USB A เส้นใหม่ แต่พอไปถึงร้าน เสียงหัวเราะดังลั่น มีแต่สาย Type C ครับ ลุงก็ถามพนักงานว่า น้องครับ มีสาย USB A ไหมครับ น้องพนักงานก็ทำหน้างงๆ แล้วถามว่า สายอะไรนะครับพี่ ลุงก็เลยบอกว่าสาย USB A ไง สายที่เสียบยังไงก็ไม่เข้า ต้องกลับด้านถึงจะเข้า น้องพนักงานก็ขำก้ากเลยครับ แล้วบอกว่า พี่ครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่เก่าแล้ว ลุงก็รู้สึกเหมือนโดนตบหน้าเลยครับ โธ่เอ้ย ลุงก็เลยเดินออกมาจากร้านครับ มานั่งที่สวนสาธารณะ มองดูสาย USB A ในมือ แล้วก็คิดถึงวันเก่าๆ วันที่ทุกอย่างมันง่ายๆ วันที่ไม่มีความซับซ้อน ลุงคิดถึงเพื่อนๆ ที่ร่วมกันหัวเราะตอนลุงเสียบสายไม่เข้า คิดถึงความภาคภูมิใจตอนที่ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ลุงก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า โลกมันไม่เคยหยุดนิ่ง มันเคลื่อนไปข้างหน้าตลอดเวลา ลุงก็ต้องตามให้ทัน ถึงแม้จะรู้สึกว่ามันยากไปบ้างก็ตาม หลังจากนั้นลุงก็กลับมาที่บ้านครับ แล้วก็ไปค้นหาข้อมูลเรื่องสาย USB ต่างๆ ลุงก็เลยไปเจอตัวแปลงครับ เป็นตัวแปลงจาก USB A เป็น Type C โอ้โห นี่แหละทางออก ลุงรีบสั่งซื้อมาทันที พอได้มาแล้วลุงก็ลองใช้ดู มันใช้ได้จริงครับ ลุงก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ไม่ได้แก่เกินไปที่จะเรียนรู้นี่หว่า เราก็ยังสามารถใช้ชีวิตในยุคใหม่ได้นี่นา แค่ต้องปรับตัวนิดหน่อยเท่านั้นเอง และนี่แหละครับ คือเรื่องราวของลุงกับเจ้าสาย USB มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ทำให้ลุงได้เรียนรู้ว่า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เราก็ยังสามารถปรับตัวและอยู่กับมันได้ครับ เพียงแค่เราเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่สำคัญคือลุงได้ค้นพบความสุขในการใช้ชีวิตในยุคนี้แล้วครับ และลุงก็อยากให้พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิตในยุคนี้เหมือนกัน ถ้าใครมีเรื่องราวฮาๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเก่าๆ หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์อะไร ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Siang Sathornam เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ